ก็สวัสดีครับ FC แฟนคลับและท่านผู้ชมช่องบ้านลัคกี้2565นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะครับผม วันนี้ วันที่ 23 มีนาคม 2566 นะครับผมก็มีแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับมาฝากนะครับผม งวดประจำวันที่ 1 เดือน เมษายน 2566 นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ เป็นคลิปที่2นะครับเป็นคลิปที่2นะครับผม ก่อนที่เราจะดูแนวทางตัวเลขนะครับก็มาดูคลิปคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ ก่อนที่เราจะดู แนวทางของงวดวันที่ 1 เดือน กรกฎาคมนะเดือนเมษายน 2566 นะครับก็มาดู ชุดที่แล้วนะครับชุดที่แล้วนะครับผมก็ ชุดที่แล้วนะครับชุดตัดไม่เข้าเข้าชุดเต็มนะครับผมเข้าชุดเต็มนะครับเข้าชุดเต็มนะครับ73นะครับผมเข้าล่างนะครับ7 73ตรงๆนะครับผมชุดเต็มนะครับแล้วก็มี3ตัวเข้านะครับ8 7 3ในตารางนะครับผมก็ มาตามวันนี้กันต่อนะครับมาตามวันนี้กันต่อ ก่อนที่จะ เข้าไปชมก็อย่าลืมนะครับ ก็อย่าลืมช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องบ้านลัคกี้2565ด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะพยายามหาคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆแนวทางแม่นๆมาฝาก FC นะครับอย่าลืมกดไลค์กด แชร์นะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม ท่านจะได้พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับ แนวทางแม่นๆนะครับผม ก็ เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับพี่น้องเบิ่ง ดูเพื่อความบันเทิงนะครับดูเพื่อความบันเทิง เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับ บางเทื่อเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมก็ หลุดแน่เข้าแน่นะครับผมบ่มีไผ จะได้เข้าทุกมื้อทุกงวดหรอกนะครับ เป็นไปว่าไดนะครับที่เข้าทุกงวดนะครับผมก็มีเข้ามีหลุดแน่นะครับ มันจะอาจจะเข้างวด2งวดซ้อนสี่กับนี้นะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้นะครับก็มาเบิ่ง รัฐบาลไทยวันประจำงวดวันที่1เดือน4ปี66นะครับ ล่างเท่านั้นนะครับล่างอย่างเดียวนะครับผม สำหรับ ล่างนะครับ ชุด เต็มนะครับชุดเต็มล่างนะครับผมก็ วิ่งนะครับวิ่งรูดนะครับ1กับ1กับ0กับ1นะครับ0กับ1 0กับ1จับคู่นะครับจับคู่ก็ได้7 1 7 2 5 1 1 4 4 1นะครับ41 19 91นะครับ91ขออภัยครับ91แล้วก็81แล้วก็กัน70นะครับ กัน70นะครับผม ก็แนวทาง รัฐบาลไทยล่างอย่างเดียวนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ให้ FC ทุกคนนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผมก็ สำหรับวันนี้แอดก็ ทำมันชุดเต็มมาก่อนนะครับสำหรับล่างเป็นชุดเต็มมาก่อนนะครับอีกสัก 2-3 วันก็จะ ตัด คัด เหลือแค่ตัวสองตัวนะครับ3ตัวนะครับ ก็จะเอาเด่นๆมาให้นะครับ ผมมาฝาก FC เหมือนเดิมนะครับ อีก 2-3 วันนะครับ ผมก็จะมีแนวทางขอให้ FC เชื่อใจนะครับ ยังไงงวดนี้นะครับ ยังไงงวดนี้คิดว่าน่าจะไม่พลาดนะครับผม อีกพรุ่งนี้จะมีคลิปของเลข ไม่น่าลงทุนนะครับ เลขดับนะครับ แต่รัฐบาลก็ไม่มีเลขดับอย่างว่านะครับ ก็เราก็ทำ คิดว่าทำส่วนนะครับ คิดว่าน่าจะนะครับ น่าจะไม่มานะครับ ก็ทำออกมาให้กับ FC ไว้ลดต้นทุนนะครับนะฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คอยติดตาม รับชมได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีแนวทางเพียงเท่านี้นะครับผม ส่วนตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นก็ 71 นะครับ 71 แล้วก็ 51 นะครับผม 81 ก็จะได้ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเน้นนะครับ ผมก็ให้ FC นำไป เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับ ถ้าชอบนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ รอชุดตัดนะครับ รอชุดตัด อีก 2-3 วันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่าน ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกๆท่าน ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ ขอให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ ผมขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้ เงินไหลนองทองไหลเข้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ